สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมจะมาแกะกล่องรีวิว เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ Scientific Calculator Casio รุ่น fx-991ES PLUS มาดูที่กล่องกันนะครับ เครื่องคิดเลขนี้จะมีฟังก์ชันการใช้งานมากมายนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด ฟังก์ชัน Display Expression Same as Textbook หมายถึงว่าการแสดงผลของจอของเครื่องคิดเลขเนี่ยครับ จะคล้ายกับตำราเรียน มีเมนูใช้งานที่ง่ายนะครับ Easy Menu Function ดูด้านข้างกล่องนะครับ ด้านหลังของกล่องผมดูตรงนี้เห็น Made in Thailand นะครับ คือผลิตในประเทศไทย มาทำการแกะกล่องกันนะครับ เปิด ข้างในจะประกอบด้วยเครื่องคิดเลข แล้วก็คู่มือการใช้ เดี๋ยวผมดึงตัวเครื่องคิดเลขออกมา เครื่องคิดเลขจะมี Air Bubble ห่อมาด้วยครับ กันกระแทกถุงพลาสติกตรงนี้ครับ ดึงออก แล้วก็จะมีฝาปิดนะครับ ทำการสไลด์ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วใส่ไปไว้ด้านหลังสไลด์ติดกับตัวเครื่องปึ๊บ ตัวเครื่องคิดเลขนะครับ ตัวนี้จะใช้พลังงาน สอง ชนิดนะครับ two way power ก็คือใช้แสงสว่างกับแบตเตอรี่นะครับ ลองทำการเปิดดูปุ่ม on ปึ๊บตัวนี้ชิป แล้วก็กด เอ ซี ก็คือจะ off แล้วจะปิดเครื่อง เดี๋ยวมาดูในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไร มีคู่มือ มีคู่มืออยู่สามเล่มอันนี้น่าจะภาษาอะไรผมไม่ทราบ แต่ตัวแรกนี้ภาษาอังกฤษ ภาษาที่คุ้นเคยนะครับ fx ขีดเก้าเก้าหนึ่ง E S Plus User Guide เปิดหน้าแรกดู ก็จะมีสารบัญบอกวิธีเมนูต่างๆ มีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับ แปลง เอ่อ เป็นเปอร์เซ็นต์ ฟังก์ชันการคำนวณ ตัวแปร ฟังก์ชัน integrate ก็มี ผมเปิดผ่านๆแล้วกันนะครับ มีหลายอย่าง นี่มีคำนวณเลขฐานด้วย คำนวณแก้สมการ ดูจากตัวเครื่องลองเปิดดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมลองป้อนตัวเลขเข้าไปนะครับ สอง ส่วน ห้า บวก หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสาม การแสดงผลของจอเป็นดอทเมตริกนะครับ เอตรงนี้จะเป็น ฝา สำหรับเวลาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ทำการคลายสกรูนี้ออกมา ใช้โซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ นะปุ่มนี้เป็นพลาสติกครับ โอเคครับผม ขอจบ แกะกล่องรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ